ทุกคนรู้ไหมประเทศไทยมีแค่ เจ็ดสิบหก จังหวัดนะ แล้วอีกหนึ่งจังหวัดหายไปไหนโดนยุบไปเหรอ สวัสดีครับ ผมปกจาก Story Check In นะครับ สำหรับอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ มันไม่ได้หายไปไหนครับ แล้วมันก็ไม่ได้ไกลจากตัวทุกคนเลยนะครับ โดยสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจังหวัดมาตลอดเลยนะครับ นั่นก็คือ กรุงเทพมหานคร ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับ นั่นคือกรุงเทพมหานคร ทีนี้นะครับ กรุงเทพมหานครเป็นอะไรนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นเขตการปกครองพิเศษครับ ซึ่งเขตการปกครองพิเศษของประเทศไทยนะครับ มันจะมีอยู่ สอง แห่งครับ นั่นก็คือ หนึ่ง กรุงเทพมหานครครับ แล้วก็ สอง เมืองพัทยานี่เองครับ โดยที่ความแตกต่างระหว่างจังหวัดนะครับ แล้วก็เขตการปกครองพิเศษเนี่ยจะอยู่ที่อำนาจในการบริหารนะครับ แล้วก็ที่มาของผู้บริหารนะครับ โดยที่จังหวัดนะครับจะอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงมหาดไทยครับ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยอยู่ตำแหน่งสูงสุด เป็นผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดนะครับ ซึ่งผู้ว่านี้นะครับจะต้องมาจากการแต่งตั้งของรัฐบาลกลางครับ แล้วก็มีพวกองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ หรือว่าอบจเนี่ยเป็นหน่วยงานปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของคนในจังหวัดนะครับ ส่วนเขตการปกครองพิเศษนะครับ จะมีสิ่งที่แตกต่างกับจังหวัดคือ เขตการปกครองพิเศษนะครับ จะมีความเป็นเอกเทศมากกว่าจังหวัดนะครับ โดยที่สามารถกำหนดนโยบายการบริหารงานนะครับ โดยที่ไม่ต้องขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะบริหารงบประมาณของตัวเองนะครับ แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยจะไม่ได้มาจากการแต่งตั้งของส่วนกลางนะครับ แต่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในพื้นที่ครับ ก็คือในกรุงเทพนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเนาะผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งตำแหน่งนั้นนะครับก็จะเรียกว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ แล้วก็จะมีสภานะครับ ซึ่งเป็นสภาที่บริหารแล้วก็ดูแลนะครับ ก็จะเรียกว่าสภากรุงเทพมหานครครับ ส่วนที่เมืองพัทยานะครับตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าผู้ว่าเมืองพัทยาครับ แต่ว่าเขาจะเรียกว่านายกเมืองพัทยาครับและที่เมืองพัทยาเนี่ยก็จะมีสภาเมืองพัทยานะครับที่คอยดูแลนะครับ แล้วก็บริหารในระดับท้องถิ่นนะครับเป็นไงกันบ้างครับ ใครที่ดูแล้วเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยกรุงเทพของเราเนี่ยมันไม่ใช่จังหวัดนะ แต่ว่ามันเป็นเขตการปกครองพิเศษ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขตการปกครองพิเศษเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่รู้แล้วนะครับ แล้วมีความรู้อยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อแชร์ความรู้ให้เพื่อนท่านอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ